ตามข่าวสารของอเลฮันโดร กานาโชกันหน่อยครับ มีมาอัปเดตเพราะว่าสถานการณ์ไปเชลซีตอนนี้มันไม่ใช่งานง่ายนะครับ ก็ตอนนี้ครับปูดหนักเลยว่าดีลการ์นาโชส่อถึงทางตันนะ สิงห์บลูเชลซีก็มีราคาในใจ แมนยูก็ยืนยันราคาในใจเหมือนกัน ดีลของการ์นาโชระหว่างเชลซีกับแมนยูครับส่อแววถึงทางตันครับหลังทั้งสองสโมสรต่างยืนยันจุดยืนราคาของแต่ละทีม ประเมินของพวกเขาต่ออาจารย์กานาโชเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของตัวเองนะครับ สิงห์บลูเชลซีครับมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวกานาโชมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ จะเอาให้ได้เลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากกานาโชเองครับถูกจัดอยู่ในทะเบียน ที่อโมริมเนี่ยบอกเลยว่าขายได้เลยนะ ทางกานาโชเองครับยอมรับว่าอาชีพของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันจบลงไปละแต่ต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปและจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ได้เล่น ยู ซี แอล เท่านั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับทำให้เชลซีกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของกานาโชไปครอบครองเนาะและกานาโชก็ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อย แต่เรื่องราวดูจะไม่ง่ายแบบนั้นนะฮะเพราะว่ากานาโชเองต้องมองหาทีมใหม่เนื่องจากเชลซีแล้วก็แมนยูยังมีมูลค่าประเมินนักเตะที่ต่างกันถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ แม้ชื่อของกานาโชอยู่ในลิสต์ของอโมริมที่จะขายออกนะครับแต่แมนยูก็ยังคงตั้งราคาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับปัญหาคือเชลซีมีราคากานาโชในใจอยู่แล้วที่ สามสิบ ล้านปอนด์ โดยตัวเลขดังกล่าวอ้างอิงจากข้อเสนอของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม การเปิดเผยจาก The Telegraph ในครั้งนี้หมายความว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแมนยูจะยอมลดราคาที่พวกเขาตั้งไว้ลงมาหรือหวังว่าเชลซีเนี่ยจะพิจารณาหรือยื่นข้อเสนอใหม่ที่ถูกใจแมนยูให้มากกว่านี้นะครับ ต่างคนต่างมีราคาในใจทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีในดีลของอเลฮันโดร กานาโชนะครับซอเวลจะถึงทางตันนะหากว่าย้ำจุดยืนแบบนี้นะฮะ ไปดูข่าวสารของซาวิซิมอนกันหน่อยทุกท่านทุกคน มีรายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเอาอีกแล้วจ้องปาดหน้าสิงห์บลูเชลซีคว้าตัวซาวิซิมอนนะครับ รายงานข่าวจากทอล์กสปอร์ตครับบอกว่าแมนซิตี้กำลังพิจารณาฉก ซาวิซิมอนครับดาวเตะไลป์ซิกเป็นเป้าหมายของเชลซีเนี่ย จะเอามาร่วมทีมให้ได้อะไรอย่างนี้ รายงานข่าวบอกว่าดาวเตะชาวดัตช์อย่างซาวิซิมอนบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีไปแล้วนะครับเขาตั้งใจจะย้ายมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะแต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ นั่นอาจจะเป็นการเปิดทางให้กับแมนซิตี้เข้ามาและพยายามปิดดีลด้วยตัวเองณตอนนี้มีความสนใจจาก แมนซิตี้และอาจจะขึ้นอยู่กับการย้ายทีมของนักเตะรายอื่นด้วย ซาวิโยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสเปอร์อย่างน่าตกตะลึงแต่เข้าใจว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ต้องการขายเขาแต่ถ้าได้ราคาที่เหมาะสม ก็อาจจะปล่อย เพราะว่านักเตะอย่างลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะสำหรับซาวินโยอย่างไรก็ตามแมนซิตี้เนี่ยอาจจะปล่อยซาวินโยอย่างไม่เต็มใจหากนักเตะต้องการย้ายทีมจริงๆจะไม่ขวาง เจมส์แมคคาตี้ครับดูเหมือนว่าจะย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ขณะที่แจ็คกิลลิตครับไปเอเวอร์ตันแล้วแบบยืมตัว นั่นจะทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าขาดผู้เล่นแนวรุกและความสามารถรอบด้านของซาวิซิแมนซาวิซิมอนนะครับก็อยู่ในเรดาร์ของแมนซิตี้เพราะว่าความสามารถน่าดึงดูด ดาวเตะวัยยี่สิบสองปีอย่างซาวิซิมอนนะครับเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นหลักแต่ก็เล่นปีกได้คล่องทั้งสองข้างเลยนะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ อยู่ในเรดาร์อีกคนหนึ่ง รอดูแล้วกันนะครับสำหรับสถานการณ์ของซาวิซิมอนเป็นอีกคนที่น่าติดตามเป็นอีกคนที่น่าสนใจนะครับว่าจะมาเชลซีสมหวังจริงๆหรือไม่นะครับ โอ้โหทางด้านของ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับทางด้านของแม็กมานามานเซลแรดฟอร์ดเอเย่นขั้นเทพนะช่วยให้เขาไปบาซ่าได้อย่างลุล่วงนะครับ สตีฟแม็กมานามานครับตำนานทีมชาติอังกฤษออกปากแซวมาคัสแรดฟอร์ดว่ามีเอเย่นดีเอเย่นขั้นเทพไง ที่จัดการให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับบาซ่าสมใจแต่ก็แอบกังวลถึงตำแหน่งของเขาในทีมของฮันซี่ฟลิก ก่อนหน้านี้แรดฟอร์ดใช้เวลาครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมาไปเล่นยืมตัวกับวิลล่านะครับหลังกลายเป็นส่วนเกินของแมนยูในยุคของรูเบนอโมริม แม็กมานามานเชื่อว่าการย้ายมาบาซ่าครั้งนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญให้กับแรดฟอร์ดกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งแต่ย้ำว่าทุกอย่างต้องเริ่มจากการสร้างความประทับใจแรกให้กับฮันซี่ฟลิก แม็กมานามานกล่าวกับ อี เอส พี เอ็น บอกว่าสิ่งสำคัญคือแรดฟอร์ดต้องออกสตาร์ทให้ดี ผมมองว่านี่เป็นการย้ายทีมที่เหลือเชื่อจริงๆเพราะสองฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูเล่นได้ไม่ดีพอ พอได้ย้ายไปอยู่กับหนึ่งในทีมที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของยุโรปอย่างบาซ่ามันชัดเลยว่าเขามีเอเย่นขั้นขั้นขั้นเยี่ยมเลยขั้นยอดเลย ฤดูกาลที่แล้วบาซ่าซิลแชมป์ลาลิก้าสมัยที่ยี่สิบแปดยิงได้ถึงหนึ่งร้อยสองประตูจากสามประสานแนวรุกอย่าง ราฟินญาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ลามินยามาลพร้อมมีเฟร์รานโตเรสคอยสอดแทรก แม็กมานามานครับอดสงสัยไม่ได้ว่าแรดฟอร์ดจะไปลงตรงไหนในทีมนี้โดยเสริมบอกว่า เพราะสามคนนี้ฟอร์มโหดมากจนเหมือนตำแหน่งถูกจองไว้หมดแล้วเฟร์รานโตเรสก็ยังอยู่และถึงแม้ทีมจะปล่อยนักเตะออกไปบ้างแต่ก็ยังดูแน่นอยู่ดี เราก็คงต้องรอดูเขาลงเล่นไปแล้วหลายครั้งล่าสุดลงสำรองแล้วก็ยิงได้ด้วยเกมอื่นก็มีส่วนร่วมอยู่ด้วยนะ ผมอยากให้แรดฟอร์ดประสบความสำเร็จนะเพราะเขาเล่นดีมันก็ดีต่อทุกฝ่ายแต่เขาจะเบียดราฟินญาเป็นตัวจริงได้หรือไม่ก็อีกเรื่องนึงเขาอาจจะได้ยืนหน้าเป้าแทนเลวันดอฟสกี้บ้างเพราะบางปีเลวันก็เจ็บหลายครั้งเอาเดี๋ยวเสาร์นี้ก็เจอมายอร์กาทุกคนฟิตโค้ชก็คงจะตัวที่แข็งที่สุด เราก็จะได้รู้มากขึ้นว่าแรดฟอร์ดเป็นยังไง อืม ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ฉะนั้นของคอนเต้ปลื้มเควินเดอบรอยนะครับทุ่มเทเพื่อทีมจัดแล้วก็หวังบัฟพลังบิ๊กตู้ลูกากู อันโตนิโอคอนเต้ครับเฮดโค้ชของนาโปลีครับออกมาชื่นชมความทุ่มเทของ เค ดี บี ครับเควินเดอบรอยกองกลางคนใหม่ป้ายแดงและหวังว่าบิ๊กตู้ลูกากูจะทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว คอนเต้บอกว่าเดอบรอยเนี่ยสร้างความประทับใจตั้งแต่วันแรกทั้งความเป็นมืออาชีพและทัศนคติในการซ้อมหลังย้ายมาจากแมนซิตี้ คอนเต้กล่าวถึงเดอบรอยครับบอกว่า เขาเข้ากับบรรยากาศของทีมได้ทันทีเข้าใจความสำคัญของการทำงานไม่เคยพูดหรือทำอะไรไม่เหมาะสมเป็นการเสริมทีมที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องต้อนรับอย่างดีเขามาที่นี่เพื่อกลับมาสนุกกับฟุตบอลอีกครั้งและไม่เคยพลาดการซ้อมแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนลูกากูที่ฤดูกาลก่อนยิง สิบสี่ ประตูและจ่าย สิบ แอสซิสต์พานาโปลีคว้าแชมป์สคูเดโต้คอนเต้บอกว่า ลูกากูยังทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะเพราะเราซื้อเขามา สามสิบ ล้านยูโรและผลงานก็คุ้มเกินราคาอยู่แล้ว เขากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและต้องก้าวขึ้นมาเป็นภาวะผู้นำมากขึ้น ผมมีผมต้องการให้เขาและบรรดาแกนหลักอย่างดิโรเรนโซ โรบอตกา อองกิซ่าแล้วก็รามานี่ช่วยพาทีมเดินไปข้างหน้า โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับโรเมลู ลูกากูผมหวังว่าเขาจะมีฤดูกาลที่ดีกว่าปีที่แล้วนั่นก็คือความปรารถนาของผมนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของอันโตนิโอคอนเต้ครับก็ปลื้มเดอะบรอยมาก็โอ้โหมีความเป็นมืออาชีพมุ่งมั่นเพื่อทีมทุ่มเทในการซ้อมนะครับ และหวังจะบัฟให้ลูกากูเก่งขึ้นกว่าเดิมในฤดูกาลนี้ก็รอดูฟอร์มแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบจังหนับ